สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอ Chavrolet Cruze นะคะ ราคาตัดเงินสดเลยค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเก้าพัน บาท หล่อๆแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจทักเข้าไปคุยกันได้ค่ะ รถไม่เคยดมแก๊ส อยู่ที่บางนา กรุงเทพมหานครค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี LTZ ปุ่ม Push start ระบบเบรค ABS ค่ะ มีแอร์แบ็ก สอง ลูก ไฟหน้า Daylight ไฟท้ายเบนซ์นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีสีสวยค่ะ ภาษีพรบปี หกหก ไปต่อกันได้นะคะ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้ เล่มส่วนบุคคล เอกสารพร้อมโอนค่ะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยดมแก๊สค่ะทุกท่านเบนซิน สนใจติดต่อดูรถกันก่อนได้นะคะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับ ไปตรวจสอบเอกสารกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ รถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะ ท่านใดกำลังมองหานี่ได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะทุกท่าน ราคาก็ไม่แรงกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ admin ใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ